กายอยากจะไปนะ แต่จิตก็ไม่อยากไป คือกายอยากไปแต่จิตไม่ไปไง ก็ไม่ไป ก็ไม่ไปเพราะมันไม่สัมพันธ์กันไง เหมือนกับเนี่ย ตัวดิฉันนะคะ เอาจริงๆเลยนะ ดิฉันอะ ใจดิฉันอะอยากจะไป ใจดิฉันอะ เอาจริงๆตัวดิฉันอะ อยากจะพากายคือจิตจิตของตัวเองอะอยากจะพากายเนี้ยไปปฏิบัติธรรม เอ่อ คืออยากไปบวชภิกษุณี ภิกษุณีอะค่ะ แต่ว่า ทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้ เพราะว่าการจะบวชภิกษุณีในบ้านเรามันก็ไม่มีแล้ว ถูกไหมคะ มันไม่มีแล้ว เพราะว่าเอ่อตามบัญญัติอะ ตามบัญญัติที่พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้อะ ว่าจะต้องมีสงฆ์